ครับสวัสดีครับผมเจตอนุกุลโภครัตน์นะครับเป็นผู้บังคับบัญชากลุ่มงานประสานการเมืองและรับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับวันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งท่านติดประชุมผู้บริหารอยู่ด้านบนนะครับลงมาเป็นตัวแทนรับหนังสือจาก คุณอี้แทนคุณแล้วก็เดี๋ยวยังไงผม ท่านประธานก็รู้สึกว่าเป็นห่วงเป็นใยเรื่องการหลอกลวงเกษตรแบบพันธสัญญาลงมาด้วยนะครับ เดี๋ยวไงผมตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยเนี่ยก็จะได้นำกราบเรียนให้ท่านประธานได้ทราบเป็นการด่วนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไงขอเชิญคุณอี้แทนคุณและก็ทางผู้ได้รับความเสียหายนะครับได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์จุดประสงค์ในการมายื่นหนังสือครั้งนี้โดยสรุปให้ท่านพี่ๆสื่อสารมวลชนได้รับทราบต่อไปครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เรื่องวันนี้ก็คือขอให้ท่านช่วยกำหนดมาตรการป้องกัน ปัญหาการถูกหลอกลงทุนสินค้าเกษตรพันธสัญญานะครับโดยนายทุนต่างประเทศ นะครับสืบเนื่องจากปัญหาปัจจุบันนี้นะครับมีนักลงทุนชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามากว้านซื้อ ผลผลิตการเกษตรในประเทศไทยเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะทุเรียนนะครับซึ่งในด้านหนึ่งเป็นแง่ดีนะครับแต่ผลกลับปรากฏว่าในหลายๆจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีนะครับมีผู้เสียหายร้องเรียนต่อกับผมเป็นจำนวนมากว่ามีนายทุนชาวต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะกรณีที่มีผู้ร้องเรียนนั้นคือนายลีเจียนะครับได้ร่วมมือกับ นายหน้าขายทุเรียนคนไทยเจ้าของล้งคนไทยทนายความผู้มีความรู้ทางกฎหมาย นะครับชื่ออักษรย่อทนายนอหนูนะครับและมีผู้ประสานงานคือ นางสาววแหวนนะครับที่สมรู้ร่วมคิดกันเพื่อที่จะหลอกล่อให้มีการระดมทุนในการลงทุนเกี่ยวกับสวนทุเรียนโดยมีการกล่าวอ้างว่าจะมีการทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้าหรือเกษตรพันธสัญญาหรือ contract farming นะครับโดยอ้างว่าจะเป็นการลงทุนเพื่อที่จะปลูกทุเรียนแล้วก็ในผลประกอบการที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะนำไปผลผลิตที่เกิดขึ้นจะส่งออกแล้วเราก็รอรับเงินปันผลจากการลงทุนในครั้งนี้นะครับแต่หลังจากตรวจพบนะครับการลงทุนดังกล่าวนี้ไม่มีอยู่จริงนะครับนอกจากนี้ยังพบว่ามีผู้เสียหายที่ถูกหลอกลงทุนในพื้นที่ต่างๆที่มีการผลิตทุเรียนในลักษณะเดียวกันในอีกหลายจังหวัด และมีทั้งรูปแบบที่เจ้าของสวนและผู้ลงทุนถูกหลอกด้วยก็มีนะครับคือมีชาวต่างชาติมาหลอกเขาแล้วก็มีชาวต่างชาติที่ถูก หลอกด้วยนะครับโดยได้รับรวบรวมผู้เสียหายเนี่ยมีหลายสิบรายด้วยกันนะครับและมีการหลอกในลักษณะดังกล่าวเนี่ยมูลค่ากว่า100 ล้านบาทนะครับดังนั้นจึงได้นำเรื่องนี้มากราบเรียนต่อท่านประธานนะครับผ่านท่านผู้บัญชาการนะครับเพื่อที่จะได้หามาตรการในการป้องกันมิให้มีการหลอกลวงทั้งหลอกทำสัญญาหลอกลงทุนการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบทั้งที่เป็นเจ้าของล้ง นะครับจากทนายความผู้มีความรู้จากนายหน้านะครับโดยมีและอาจจะมีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ก็อยากให้ท่านตรวจสอบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีมาตรการคุ้มครองผู้ประกอบการไทยมิให้ถูกนักลงทุนต่างชาติเอารัดเอาเปรียบได้อันอาจจะส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือของระบบเกษตรพันธสัญญานะครับและมาตรฐานทางจริยธรรมในการดำเนินการประกอบธุรกิจของประเทศไทยและความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่จะมาลงทุนในด้านการเกษตรของไทยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ตัวแทนผู้เสียหายซึ่งเสียหายไปหลายล้านบาทได้เล่าถึงความรู้สึกและก็ข้อเท็จจริงต่างๆ
สวัสดีครับผมชัชนพงษ์แก้วทองนะครับ คือเป็นผู้เสียหายในกรณีที่โดนชักชวนให้ลงทุนทุเรียนนะครับโดยจะมีทนายนอนะครับมาชักชวนผม ให้ไปลงทุนกับ คุณกอหรือคุณวอเนี่ยนะครับซึ่งมีเพื่อนเป็นชาวจีนชื่อนายหลี่เจียนะครับ จำนวนเงินที่เสียหายของผมเนี่ยทั้งหมด4 ล้านบาท พฤติกรรมของเขาก็คือจะชักชวนคนที่มาลงทุน นะครับไปดูหลงทุเรียนที่จังหวัดจันทบุรี นะครับจากการที่เขาได้เช่าลงเอาไว้แต่ผมไม่ทราบว่าในลงนี้มีการทำธุรกิจจริงหรือไม่จริงนะครับพอไปดูแล้วหลงเชื่อพอลงทุนไปก็จะไม่ได้รับเงินคืน จะปฏิเสธกับผมว่าการลงทุนเนี้ยมันขาดทุนไม่ได้กำไรไม่ได้เงิน นะครับแล้วก็จะมีทนายนอนะครับซึ่งก็จะส่งเอกสารมาให้เราเซ็นเพื่อจะทำให้เป็นคดีแพ่ง นะครับถ้าหลงเซ็นไปก็เป็นคดีแพ่งเลยนะครับ แล้วก็ คือ ที่ทราบมาก็มีผู้เสียหายหลายคนนะครับจำนวนเงินก็หลายล้านบาท ส่วนตัวผมเองก็4 ล้านแล้วนะครับ ครับผมทั้งหมดทั้งตรงนี้ อ๋อพี่สาวผมก็เกือบฆ่าตัวตายนะครับเพราะว่าเสียหายในการลงทุนครั้งนี้ นะครับ ขนาดว่าแจ้งเขาไปแล้วแจ้งทางทนายนอไปแล้วว่าทางนี้ฆ่าตัวตายอะไรเขาก็ไม่สนใจที่จะคืนเงินหรือที่จะพูดคุยนะครับจนเป็นคดีความและคดีของผมเนี่ยทาง คนที่ชวนลงทุนเนี่ยคนที่ นางสาวนอกับนางสาวกรเนี่ยก็ได้รับสารภาพแล้วในชั้นศาลนะครับ อ๋อศาลก็ให้คืนเงินทั้งหมดนะครับแต่ก็ยังไม่ได้คืน อ๋อให้ผ่อนภายใน1 ปีครับ ให้ผ่อนภายใน1 ปีนะครับในจำนวนเงิน4 ล้านแต่เขาก็ไม่คืนไม่ผ่อนไม่จ่ายไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะครับความรู้สึกก็แย่เพราะเราก็ไม่ได้เป็นเงินของเราเองเราก็ไปกู้ยืมเงินเข้ามา เหมือนกันนะครับก็เดือดร้อนนะครับ แล้วก็ยังมีพฤติกรรมที่ไปหลอกลวงคนอื่นต่อ แล้วก็ไปดีไปส่องใน Facebook เขาก็กินหรูอยู่สบายไปเที่ยวต่างประเทศนะครับทำศัลยกรรม ทั้งกระบวนการนะครับทุกคนก็สบายหมด แต่ทางเราก็ลำบากนะครับก็ต้องมานั่งใช้หนี้ก็ไม่มีเงินจะใช้ด้วยนะครับ